Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ สัปดาห์นี้นะคะอยู่กับพิมฟ้าเหมือนเดิมและ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะ ก็จะเป็นดวงของวันที่ สิบสอง เมษายนถึง สิบแปด เมษายน สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยมีดาวย้ายทั้งหมด สอง ดวงนะคะ ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวอังคารนะคะ ซึ่งสองดวงนี้เนี่ยย้ายวันเดียวกันเลย โดยดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนจนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ส่วนดาวอังคารเนี่ยดาวที่แบบหลายๆคนเจอกับรักสามเศร้า เจอคนโกงเอ่ย เจอเรื่องไม่ดีเอ่ย ปวดหัว ตอนนี้เขาก็จะย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะสำหรับดาวอาทิตย์ที่ย้ายในสัปดาห์นี้เนี่ยพอเขาเข้าสู่ราศีเมษก็จะบอกว่ามันเปลี่ยนสู่หน้าร้อนของประเทศไทยแล้วเนาะตามดวงเมืองจริงๆเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนของวันเกิดประเทศเราด้วยนะคะแต่ว่าจะเป็นของสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะก็จะมาร้องเพลง Happy Birthday ให้ประเทศกันซึ่งความสำคัญของวันเกิดของประเทศเนี่ยก็คือดาวกาลกินีแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปทุกหลังวันเกิดอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของประเทศเนี่ยเป็นกาลกินีเนาะก็จะทำให้ประเทศเกิดกับความวุ่นวายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแต่ปีนี้ปีถัดไปเนี่ยดาวพุธเนี่ยเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่เอ่ยนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่เอ่ยอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารนะคะหนังสือวงการนักเขียนนะคะข่าวการคมนาคมเนาะมันก็จะมีปัญหาขึ้นมาซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีปัญหามาบ้างแล้วก็มีปัญหามามากแล้วแหละอย่างปีถัดไปเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องราวหลักๆเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันสัปดาห์หน้าในเรื่องนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน อี พี แรกกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลค่ะการงานเนี่ยช่วงนี้ดาวประจำตัวของลัคนาราศีตุลเนี่ยเขาไปอยู่ตำแหน่งที่เรียกว่าประค่ะ ประเนี่ยแปลว่าของคนอื่นไปอยู่กับคนอื่นหรืออะไรแนวๆนี้นะคะพอเป็นประเนี่ยแรงของชาวราศีตุลน่ะมันจะน้อยลงนะคะต้องทำอะไรก็เอาอกเอาใจเขาไปหมดเนาะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองขนาดนั้นนะคะในช่วงนี้แต่ถามว่ามีความสุขไหมเนี่ยบอกเลยว่าคนลัคนาราศีตุลก็มีความสุขอยู่นะแต่ว่าพอไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันรู้สึกอับแสงนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่ว่าช่องที่ชาวลัคนาราศีตุลไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันเหมือนบ้านที่มันแออัดไปด้วยดาวดวงอื่นน่ะไปอยู่ในช่องเดียวกันเยอะนะคะมันเลยทำให้หายใจหายคอไม่ค่อยสะดวกมีความสุขก็ไม่ได้มีความสุขจริงขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะชาวราศีตุลอาจจะต้องไปทำงานไปเอาใจต้องไปอยู่ออฟฟิศหรืออยู่ในห้องที่แบบมีสมาชิกค่อนข้างเยอะอะเรื่องงานก็จะแบบเหน็ดเหนื่อยกับผู้คนประมาณนึงนะคะเรื่องการเงินค่ะดาวการเงินของลัคนาราศีตุลเนี่ยจะมีสองดวงนะคะดวงแรกนะคะก็คือดาวอาทิตย์นะคะช่วงนี้ดาวอาทิตย์กลับมาทำตัวน่ารักสำหรับคนราศีตุลแล้วเนาะก็คือย้ายเข้ามาช่องราศีเมษนะคะก็จะทำให้ช่วงนี้เนี่ยมีรายรับเข้ามาเยอะหน่อยแต่ว่าพอมีรายรับเข้ามาเนี่ยด้วยความที่มันเป็นดวงอาทิตย์เนาะมันเป็นเงินร้อนๆน่ะมันไม่ใช่เงินแบบเย็นๆอะไรแบบนี้นะคะก็จะได้มาแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายอย่างอื่นไปได้นะคะส่วนดาวการเงินอีกดวงนะคะก็คือดาวอังคารทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีตุลน่ะทั้งดาวอังคารและดาวอาทิตย์เสียพร้อมกันเลยนะการเงินเนี่ยคือพังมากแต่ช่วงนี้คือดีขึ้นแล้วนะคะดาวอังคารย้ายในวันที่สิบสี่เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยก็จะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยมีการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะถ้าอยากจะเอาไปใช้จ่ายหรือว่าซื้ออะไรภายในบ้านหรือว่าซื้ออะไรให้ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็สามารถซื้อได้ในช่วงนี้นะคะใครที่มีแผนที่จะเก็บเงินระยะยาวนะคะหรือว่าเก็บเงินกับคนรักเนี่ยก็สามารถทำได้ในช่วงนี้นะคะต่อมาเลยค่ะเรื่องความรักนะคะมองว่าช่วงนี้คนโสดอ่ะจะฮอตมากนะคะแต่ฮอตแบบว่าอึดอัดไปหน่อยนึงอ่ะด้วยความที่ว่าเราอาจจะเจอใครหลายคนได้ในช่วงนี้มีแคนดิเดตเข้ามาเยอะเกินนะคะไม่รู้ว่าจะเลือกใครนะคะแล้วช่วงนี้ก็อาจจะต้องไปสนิทสนมกับคนใหม่ๆนะคะสังคมใหม่ๆเยอะขึ้นแล้วก็จะได้เจอคนถูกใจพูดจากันถูกคอได้ในช่วงนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์แบบว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักหรือว่าเราอ่ะย้ายไปทำงานที่นี่เราย้ายไปแผนกนี้เราไปร่วมงานเนี้ยแล้วก็ได้ไปเจอคนนั้นน่ะนะคะก็ลองคุยดูเนาะจังหวะนี้เราคิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ แต่เอาจริงเนี่ยด้วยความที่ดาวประจำตัวมันยังไม่ดีใช่ไหมคนราศีตุลก็อาจโอ้ชอบมากเลยตอนเจอแต่ว่ากลับมาเอ๊ะหรือว่าเราไม่ชอบเอ๊ะแล้วก็พรุ่งนี้กลับมาชอบใหม่นะคะจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่คงเส้นคงวาในเดือนนี้ค่ะส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะช่วงนี้เนี่ยด้วยความที่ดาวประจำตัวไปอยู่ในบ้านของคนอื่นใช่ไหมที่แบบอ่อนแรงอย่างเงี้ยก็แปลว่าช่วงนี้อาจจะไปอยู่บ้านคนรักได้หรือว่ามีความใกล้ชิดกับเขามากกว่าเดิมเป็นมามาไปไปนะ เราอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือคนรักหน่อยในช่วงนี้นะคะแล้วเขาก็จะสามารถให้ความช่วยเหลือเราได้ประมาณนึงเหมือนกันเนาะก็มองว่าเราอาจจะต้องพึ่งพาเขาเยอะหน่อยในช่วงนี้บางครั้งเราอาจจะอึดอัดมากนะคะแต่ว่าเราคิดว่ามันก็ยังโอเคอยู่แหละมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ